ยาพิเศษมาส่งคืนพับให้เรียบร้อย พับให้เรียบร้อย
ก่อนครับ
อ่าพับ
เขากำลังพับย่ามอยู่
ครับ มาเสร็จสวยมากเอามาส่งคืนสองมือดิ พระก็ต้องให้พระต้องสองมือ พับมาอีกโอ้โห เอาสวยแล้วเอาสวยแล้วสองมือเดี๋ยวโดน ขอบคุณครับ
อาวุธจับ
มันยอมแพ้อะไรเฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยอุ้ย
สวัสดีครับก่อนไม่ได้
ครับ
โอ้โห
โอ้โหน่ารักมากเลยครับส่งจุ๊บก่อนเร็ว
โอ้โห
แสดงว่าถูกใจเนี่ยแสดงว่าถูกใจเนี่ย
แบ่งอาจารย์ด้วย
เอาคนละอันใช่ไหมอาจารย์อันหนึ่งก่อนอันหนึ่งใช่ไหมแบ่งกันด้วย แสดงว่าถูกใจเนี่ยถูกใจหอมแก้มเขาด้วยเนี่ยถูกใจใช่ไหมถูกใจใช่ป่ะ หันไปให้ดูหน่อยสิว่าดีใจขนาดไหน เออ มองไม่เห็นต้องหันทางนี้ให้โยมดูด้วยหันทางนี้ออกไปข้างนอกนาน ไม่เห็นอย่างนี้ไม่เห็นก่อนเห็นคนเดียวเออ
อืม
นี่ตัวอะไรแคท
แมว
ได้ดูในทีวีนะนั่งหัวเราะต้องขัดต้องแขน
เขาน่ารักมากเลยค่ะใน Facebook อ่ะ
ตอนก็หลับตอนที่อาจารย์จับขึ้นมา
อ้าวได้ ได้เวลาอ่านหนังสือแล้ว ทำยังไงอ่านหนังสือทำยังไงนั่งสมาธิก่อนมันถึงจะเรียนหนังสือเก่ง เอาวางไว้ตรงนี้
ห่วงขนมห่วงขนม
นั่งสมาธิก่อน นั่งหลับตานั่งสมาธิก่อนจะเรียนหนังสือมันถึงจะเรียนเก่งโอ้ หนึ่ง สองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เริ่มต้นได้เดี๋ยวจะเปิดให้
วันนี้เปิด
อ้าว เดี๋ยวอ่าก่อนอ่านเลยกอเอ๋ย
ไก่ ไก่
ไงแล้ว
ไก่เรา เอาขวด ของเรา เอาไว้เขามา เอาคุณ
เอ้า
เอ้ย
กระคัง
ไปทางขวา ทางนั่ง เอาลง
งองู
มา
งองูใจ
ใจกล้า
อ
กล้าใจดี
ขอ
ฉลาด
ขอ ชิง
ใจเรา
เอ้ยขอชิงตี
เรา
กอ
ที่วัด
ไง
ช้างที่วัด
นี่วัด
ชอช้างอะไร
มีทางไหม
มีวิ่งหนี ชอช้างวิ่งหนี
ขี่ไหมขี่ไหม
ชอช้างวิ่งหนี
ขี่ไหม
เออเอาให้ให้ก่อนขี่ช้าง
หล่นหล่น
หล่นกลัวหล่นชอช้างวิ่งหนีก่อน
กูกูไหม
เอาซอโซ่ไปเลยซอโซ่
อันนี้กลัวสาร
เออ เอาซอโซ่ล่ามที
ถลนมา
เฮ้ย
ที่วัดที่วัดนูนวง
มีสมาธิโน กอกะ
โล
กอกระเทยคู่
พูกัน
ยอ
ไอหญิงโคคา
รอ
อาบา
สวม
อมคา
ตอ
เจ้า
ขุนตอปะตะ
บะ
ขุน
บะแหลมตะ
แหลมแหลมมาขอ
ตานโฮโล
รอ
โท
หน้า หน้าหน้าดำ หน้าขาว
น้ำนำ
คอ
น้ำนำ
ดอพุทเท่า
อุ้ย อามา
ยังไม่จบดอพุทเท่า
ทำบนต้อง
นอ
นี่ไม่หรอก
ดอ
ดูดูดู
ดอเด็ก
แต่ทำมัน
ดอ
เอาอันดู
ไหนไอ้เต่าไหนเต่าไหนเต่า
นี่
ขอ
ตัวเก่า
ขอถุง
ตัวเก่า
ขอถุง ขอถุงแบบ พอ
เอาลูกหมา
คน
เป็นเป็นใจปวด
พอ คนขอทง
ขนม
นอ
อาหมู
ว่า
กบวย
บอ
มือมา
บอใบไม้
มาซับตก
ขอ
บ้า มามาบึ้ง
หืม
มาบึ้ง
เอ๊ะปอป่าหน้าบึ้งมีแน่หรอเออมันที่ไหน
นี่ นี่ มาบึ้ง
ไม่บึ้งหมดนี่บึ้งอยู่นี่
นี่นี่
<coughs> นี่บึ้ง
มาบึ้ง
นี่บึ้งนั่งอยู่นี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 ่
นี่
นี่
นี่มาบึ้ง
นี่บึ้งหมด
นี่นะบึ้ง
อันนี้นะบึ้ง
นี่
ไอ้นี่ก็บึ้ง
นี่ นี่บึ้ง
กรก็บึ้ง
บึ้ง
มังกรก็บึ้ง
นี่นี่
นี่ไงนี่ไง
ปลาบึ้งปลาบึ้ง
กรบึ้งกรบึ้ง
ปลา
กรบึ้ง
ปลาบึ้ง
กรบึ้ง
ปลาบึ้งปลาบึ้ง
อ๋อปลาบึ้ง อ๋อ
ใครเนี่ย
คายนั่งอยู่นี่
เนี่ย
เนี่ยนั่งอยู่นี่
เนี่ย
ขอพึ่งทำรัง
เนี่ย
นี่คายอยู่
เนี่ย
นี่ก็คาย นี่ก็คายนี่ก็คายนี่ก็คาย
ไอ้นี่ใคร
ขอพึ่งทำรังก่อน ไอ้พึ่งมันคายขอพึ่งทำรังอ้าว พูดเลยจะอ่านไหมเนี่ย
ก่อน
ขอฝาทำทาน
ก่อนก่อนก่อน
คอ ขอพาน จะเรียนหรือเปล่าเนี่ย อ่านเองเลยป่ะ อ่านเองเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยที่ว่าไม่ใช่อ่านให้จบก่อนอ่านให้จบขอพานบานตั้ง
กันอ่านกัน
เอง
อามา